จะมาแกะกล่องคาเมเลียนนะ มาเลย ซื้อที่ร้านอาตงช็อปนะ ใครอยากได้ไปอุดหนุนนะ
ค่ะ อาตกชอบไหมกะนะ
อาตงช็อปเมกะพาซ่านะ โอ้โห นี่
มันแก้กองขาดอย่างเงี้ย
เฮ้ย
มีการไหม
เฮ้ย ตัวอะไรเนี่ย ผ่านแบบนี้
ตกมาหน่อย
ตัวอะไรนี่
ล้างออก
ตัวอะไรนี่ คืออะไรนี่
มีการ
นั่นนะ
มีการไหม
โอ
ชูการ์ดก่อนไหม
้
การ
เดี๋ยวเดี๋ยว
แต่การข้างหน้า
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนแป๊บนึง
การ์ดอะการ์ด
เดี๋ยวนะ จะได้ตัวอะไรอะ อะไรอะ เฮ้ย ตัวอะไรวะเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย เท่เลย เฮ้ย โคตรเท่อะ คาเมเลียน นี่คาเมเลียน น่ารัก นี่ ไปไงนี่ ไปไง นี่นะ ใช่ไหม ใช่ไหมเนี่ย โอ้โห
ชูตัวให้ดูก็พอ
นี่เป็นแบบนี้ นะ แล้วมันทำไงเนี่ย
ถ่ายคลิปนี้
โอ้
แป๊บนึงนะ ขอตัวก่อน ชึบ อืม แล้วก็ นี่เป็นแม่เหล็ก นี่มันมีแม่เหล็ก นี่เป็นแบบนี้ เฮ้ยที่ ที่เลยคาเมเลียน
อืม อืมอืม
โอเค ได้แล้ว
อืมจบแล้ว
ตัวต่อมานะ